สวัสดีครับผม
เขากล้องเขากล้อง
สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับมื้อนี้ผมกับอยู่ที่บ้านหันนะครับ บ้านหันตำบลไหนพ่อ
ตำบลเข้าครับ
ตำบลบ้านพร้าวนะครับอำเภอเมืองป่ะครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
หนองบัวลำพู มาดู
เดี๋ยวมาเปิดราคาควายนะครับคอกของพ่อยังครับ
พ่อสงกรานต์
พ่อสงกรานต์นะครับ ผมไปชมกันเลยครับ
เข้าเข้า เชิญดูเรียนเรียนเชิญเชิญ พอวัดได้ของที่สิบห้าเด้อ ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ครับผม
มันเต็มแล้วบ่ครับ
ได้ก่อน
อ้วนดีไว้มอนี่เพิ่น
กินยากินหัวอาหารไม่เป็นแล้วนี่ จับกอกก็ไม่กินกัดเขียวไว้เลย
สวัสดีครับพ่อสงกรานต์ครับ
ครับครับ
อ่า มาเปิดราคาควายงามนะครับคอกพ่อสงกรานต์นะครับ บ้านหัน ตำบลบ้านพร้าวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม พ่อครับ ควายแม่นี่มีเสื้อสายมาจากไหนครับ
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรนะครับ โอ้งามเว้ยเมืองแข่งเมืองขานะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
สวยลูกกินสวย
มีอ่องข้อนะครับ ชัดเจนนะครับ เอือกบกเผาใหญ่ครับ เอือกบกเผาใหญ่ครับ ผมกีบเล็บ ใหญ่ครับ ควาย ท้องสาวบ่ครับพ่อหรือท้องเที่ยวใดครับ
ครับท้องแรกท้องสาวครับ
บ่ทันมีลูกมั้ยครับ
ยังครับ
นี่ท้องแรก
หาเดือนท้องหาเดือนแล้ว
ท้องห้าเดือนนะครับ สายเพชรอุดร ในท้องเพิ่นทับ หรือว่าสอดอันใดไว้ครับ
ครับครับต้นโตครับผสมจริงผสมจริง
ทับ ทับโค้มโตเลยนะครับ ผสมจริงนะครับ
ผสมกล้วยเผือกไว้เดี๋ยว
ควายเผือกพ่อพันธุ์อันไหนครับพ่อ
แม่งอุดรครับไอ้หัวแก้ว
หัวแก้วเป็นพ่อพ่อพันธุ์เผือกนะครับ
ครับกล้วยเผือก ครับพอพันเผือก
อืม พ่อพันธุ์เผือกนะครับ ทับได้โดนไปไหนแล้วครับ
เอ้า มันก็ได้เดี๋ยวนี้มันอยู่สี่สี่เดือนเข้าห้าเดือนแล้วเนี่ย
เขาหาเดือนมีใบชัดเจน มีใบบ่พ่อ
ใบว่ามีครับเขาผสมตัวครับ
ผสมตัวถ้าผสมตัวนี้บ่มีใบบ่พ่อ
ครับเขาว่าเนี่ยวันเฮดโปเตอร์ออกมาวันในดีน้ำเสียแบบว่าคล้ายๆวันในวันในตรวจเลือดอ่ะวันในขึ้นทำเนียบ
อ๋อ พ่อน่ะบ่ครับ
ครับ
อืมเพราะ
แต่ก็เป็นค่อยค่อยเก่งอยู่
เป็นควาย
หลายสนามแล้วสิบสองสนามแล้ว
สิบสองสนามนะครับ ซื้อ
เจ้าหัวแก้ว
เจ้าหัวแก้วนะครับอ่าพอพันนะครับ มีซื้อบ้างไหนครับแม่นี่ครับ แม่หยังครับ
แม่นี่แม่น้ำหวานครับ
แม่น้ำหวานนะครับ อ่าแม่น้ำหวาน จุดเด่นของแม่น้ำหวานนี่ทั้งที่พ่อเลี้ยงมาเนี่ยเป็นจังไดครับพ่อ
เอ่อนิสัยดีครับเลี้ยงง่ายหัวอาหารบ่กินครับกินแต่หญ้า
ใส่ดี กินแต่หญ้า
กินอาหารบ่เป็น
ครับ
เขาเอาจับกล่องเลยกัดปากไว้เลยไว้ขวกเลย
อืม
เลี้ยงง่าย แต่เนี่ยหนังดูตนโตเขาจะว่าเป็นกล้วยหัวอาหารเหรอ
ครับ
ถึงว่าแม่น
ผิวพรรณนะครับ สวยงาม สายเพชรอุดรเดี๋ยวเบิ้งท้ายนะครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว จะถ่ายน้ำมันดินน้ำมัน
ผม
ตรงหน่อยตรงหน่อยเดี๋ยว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 
ถ่ายใหญ่งามนะครับ แข้งขานี่ครับใหญ่ดีนะครับ แข้งขาเล็บใหญ่ดี เป็นควายแม่สาวนะครับพันไหนมีลูก สายเพชรอุดร ครับ งามครับ
ต้องเลยยังไปเรื่อยๆเนาะ
ผิวพรรณ
แล้วก็
ไปเห็นไก่เห็นงามไปเรื่อยๆ
ผิวพรรณ
งามคนละแบบ
หน้าตาสวยงาม
งามคนละแบบ
ครับ
ตุ้มนึงก็งาม อันนี้งามงามกินยาธรรมชาติเลย
ครับ
หัวอาหารเนี่ยว่าต้องบ่ได้แล้วกินว่าเป็น
หน้าตาเพิ่น
ยับศอกเลย
สวยงามสมส่วนไหมครับ งามสมส่วน เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับพ่อแม่นี่
แม่นี่เปิดไป สองแสนเจ็ดครับ
สองแสนเจ็ดนะครับ สองแสนเจ็ดต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองเลยครับคุยได้คุยได้
อ่าต่อรอง
นิดหน่อยดอก
นะครับต่อรองได้อีกนะครับ
มาเย็นก็คุยกันได้
ครับผม มีเปิดราคาจักตัวครับมื้อนี้
ทั้งสองเลยครับ
อันนี้แม่นางน้อย
แม่น้องหน่อย
แม่นี่สิอายุประมาณเท่าไหร่พ่อ
สามปีครับ
สามปีป่ะครับ
ครับสาม
อืม สามปีนะครับ หน้าตาสวย สองแสนเจ็ดนะครับ แม่นางน้อยครับพ่อเป็นสายมาทางไหนนี่ครับ
ถ้าแม่เพิ่นนี่เป็น
เดี๋ยวพ่อผูกละ
อันนี้ถ้าพ่อหัวเป็นปานสุรินทร์แม่นี่เป็นสายของไอ้ พ่อเป็นสายของพวกไอ้ อืมถามแม่อยู่เด้เขาเจ้าขายไปทั้ง
ครับ
อุดรทั้งบ้านดุงไปแล้ว
พ่อปานสุรินทร์นะครับ
ปานสุรินทร์ครับ
โอ้ จักเดือนครับนี่
สิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนนะครับ กกหาง ใหญ่ครับ กกหางขี้เกียมใหญ่ดีครับ อายุสิบเจ็ดเดือนนะครับ มันก็สวนเข้า
เอากระสุนเข้า
คุณพ่อ
เดือนนะครับเนี่ย
สิบแปดครับ
สิบแปดเดือนนะครับ
เอากระแทกเข้าวางปีไม่นี่แหละ แท่งดัง
หน้าตานะครับ นี่นะครับ อุดมทัศนีควายไทยนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ มีอ่องข้อ
เพิ่นนี่คือบ่ใครย่านกล้องครับ
นะครับ อ่าสองอ่องนะครับ <laughs> มักกล้องบ่ครับนี่ <laughs> เอิกเผาใหญ่ครับ ร่างเป็นสาวน้อยอยู่นะครับ เป็นสาวน้อยบ่ทันได้ทับได้หยังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม มีขวัญนะครับหาบเงินหาบค่ำนะครับ
ไปให้อ้วนอ้วน ปล่อยกิน อยากให้มันกินแล้วกินหมดขึ้น ยังบ่ผูกแล้วปล่อยในคอกงัวเก่ากัน
ความสูงอยู่เท่าไหร่นี่พ่อน้อยๆสูงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
จุดเด่นข้อดีของเพิ่นที่พ่อเลี้ยงอยู่นี่ เป็นจั่งใดครับ
มันก็เป็นนิสัยดีแล้วนิสัยดีเลี้ยงง่าย
นิสัยดีเลี้ยงง่ายครับ
กล้วยบ้านๆเนาะ
เบื้องหนังข้อมันครับผม ควายหนังหนา
แต่มันเปรียบเทียบได้ก็เป็นสังกะรีเหรอไหมสังกะรีวัดเลย
ตาใหญ่
เด็กวัดเนาะ
<laughs> ครับ โอ้งามเลย สองแม่นะครับงามๆว่าราคาไปหลายบันไดนี่ครับ
แม่นี่เปิดไว้สิบสาม
แสนสามนะครับ
ครับแสนสาม
อ่าแสนสาม
เปิดเป็นราคาต่อรอง
เปิดต่อรองได้
ครับ
เบิดมือ
เบิดเบิดมือแต่เขาบ่เบิดมือหรอกว่าเว้าน้อยนึงก็ได้แล้วราคา
บอกน้อยนึงก็ได้นะครับผมมันงามนะครับ
เพราะว่ามันไอ้มันมันตามเนี่ยพามันก็บ่ได้เกิน
ครับผมขายตามเนื้อผ้า
ครับ
เบื้องมุมสูง หน้าตา ครับ เบื้องเล็บ ครับ กินยาดีป่ะครับ
โอ้กินดีครับกินดีกินบ่ดีหรอกมันบ่เรียกยาก กินทุกอย่าง
<laughs> ครับ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเบิ่ง
ปานสุรินทร์นะครับ
เบิ่งเนี่ยหนังรอด
ครับ
เจ้าเนี่ย
ดากท้ายใหญ่ดีกกหางใหญ่นะครับ ตันจุลูอยู่ ครับ การเลี้ยงดูพ่อ เลี้ยงอยู่จังไดนะครับนี่
เลี้ยงในคอกเลยครับเกี่ยวยาไม่กิน
ได้ไปทงให้ทงหน้าบ่พ่อช่วงนี้บ่ได้ไปเนาะ
บ่บ่บ่ครับ บ่ได้ไป ว่าควายมาอยู่นี่บ่เคยยางออกทงเทียไม่ได้ในคอก
โอ้พ่อพ่อไว้ในคอก
ครับ
เกี่ยวหญ้ามาให้ส่วนใหญ่
ยางออกกำลังกายธรรมดา
ครับผม กับผ้ายัง
ครับออกกำลังกายไปนอนน้ำห้วยกับเขาว่าเขา
อืม โอ้แต่เอาไปนอนน้ำพร้อมนะครับ
นอนน้ำ แต่ว่าผิวเพิ่นอันนี้แหละ
อืมครับผมผิวพรรณดีคันควายได้นอนน้ำแน่ผิวพรรณเพิ่นสิดีเนาะพ่อ
มุดปานแควเลยนี่ปานแล่นลงไปมุดปุ๊บเลย
อ่าอืม
มุดน้ำดีดี
มุดน้ำดีนะครับ
น้ำห้วยหลายน้ำห้วยท่วมหัวพุ่นเนาะ
ครับ ครับผมคันควายได้เล่นน้ำแน่นี่เบิ่ง
เจ้าเพิ่นฮ้อน
ครับผมผิวพรรณดี ครับ สองแม่นะครับ
ครับที่สองตัว
มีสองตัวนี่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ สองแสนเจ็ดนะครับ นี่ลดลงมา เครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องหนึ่ง สายเพชรอุดรนะครับกับข้อปานสุรินทร์นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ ขอเบอร์พ่อไว้แบบนี้ครับให้เพื่อให้
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
สามห้าสี่สี่
สามห้าสี่สี่นะครับพ่อสงกรานต์นะครับพ่อสงกรานต์บ้านหันนะครับตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม ไปไกลคือเลยได้ไหมในช่องอึดเวียก Channel พ่อ
แต่ว่าแต่ว่าติดตามอยู่
ครับผม เดินทางออกไกลขึ้นนะครับเพราะว่าวันหยุดนะครับผมก็สามารถได้ไปไกลขึ้นแต่ว่าถ้าวันทำการผมก็อยู่ใกล้ๆนะครับใกล้ๆ
ดีก็
หาขี่รถมอไซค์นะครับ
โอ้ของเน่าหลายเลยของเน่า
ครับผมถ้าผมสนใจก็ติดต่อมานะครับพ่อสงกรานต์นะครับผม
หาถุงใส่ของเน่าเลยของเน่าลนถึงร้อยหลาย
สำหรับ คลิปนี้นะครับขอขอบคุณกำลังแห่งใจนะครับจาก เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ช่องอึดเวียก Channel ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ